ก็สวัสดีครับผมพบกันในชื่อกับช่อง KhnMeuxng TOY ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการ ประกอบนะครับตัว HG นะครับ1:44นะครับผมตัว Deathscythe Gundam นะครับผมก็ เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าแล้วใครอยากดูรีวิวเต็มๆแบบประกอบเสร็จก็เลื่อนคลิปไปท้ายคลิปได้เลยผมแต่ถ้าใครอยากดูแบบประกอบก็ มาดูตั้งแต่นี้ไปเลยครับผมโอเคไปประกอบกันเลยครับ นี่ครับผมพอในสุดเราก็ทำการประกอบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Deathscythe นะครับผม ก็ งาน ก็โดยรวมแล้วนะครับก็ถือได้ว่า เนื้อพลาสติกเนี่ย ถือได้ว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็สีเนี่ย คือดีเลยครับแต่ว่า คือการที่แบบผมไม่แน่ใจนะครับตอนที่เขาปั๊มขึ้นรูปเนี่ยผมเหมือนมันจะตัด ชิ้นส่วนที่เกินบริเวณขอบพลาสติกเนี่ยครับมันตัดออกไปไม่หมดนะครับผม ก็ทำให้เวลาเรา ตัดประกอบนะครับผมก็มันจะทำให้เวลาเราประกอบเนี่ยมันจะประกอบไม่สนิทนะครับ ส่วน เรื่องของสีก็อย่างที่เห็นนะครับผมนี่ครับดูกันแบบ ใกล้ๆแล้วกันนะครับผมนี่ครับ บริเวณตัวนะครับมันจะเป็นสีดำแบบดำด้านๆนะครับเงาๆนิดหนึ่งนะครับส่วน ปีกเนี่ยผมจะเป็น สีดำ ด้านนะครับแต่ว่า ด้านในปีกเนี่ยนี่อีกฝั่งหนึ่งด้านในที่แบบตัวนะครับมันจะเป็นดำเงาสังเกตนะครับผมเนี่ยจะมีความเงาแบบ อย่างที่เห็นนะครับเวลามันสะท้อนกับแสงนะครับ ตำหนิตัวนี้ก็ ต้องพูดเลยครับจุดที่มันน่าเกลียดที่สุดครับคือข้อต่อครับผมบริเวณ ช่วงขาเนี่ยผมจะดึงมาให้ดูนะครับ นี่ คือ มันไม่ใช่เป็นจอยนะครับผม มันเป็นเหมือน ให้เราเสียบเข้าไปครับซึ่ง ถ้าเราขยับนะครับมันก็จะหลุด บางทีเอาไปยืนนะครับถ้าไม่มีฐานนะครับผมก็ อาจจะยืนไม่ได้นะครับเพราะว่า มันข้อต่อนะครับมันค่อนข้างที่จะหลวมนะครับผม แล้วก็รายละเอียด คือ ตัวของสติกเกอร์ที่แถมมาให้นะครับมันเหมือนจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะครับเหมือนมันจะไม่ใช่สติกเกอร์ของ ตัวหุ่นนะครับผมเพราะว่า ผมสังเกตนะครับว่าที่ผมแกะ unbox ดูนะครับคือทั้ง2กล่องนะครับตัวของสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์แบบลักษณะเดียวกันเลยนะครับคือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้หรือว่ามันผิดตรง QC หรือเปล่าหรือเขาจงใจที่จะ ให้สติกเกอร์เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า สิ่งที่ใช้ได้ครับอย่างเดียวของสติกเกอร์นี่ครับนี่ คือบริเวณของดวงตาครับนี่ครับ อันเนี้ยผมที่ใช้ได้นอกนั้นไม่ได้ใช้เลยครับผม โอเคก็มาดูในส่วนของ จุดขยับก็ ขยับได้นะเหมือนงานทั่วไปนะครับผมก็แขนขา ข้องอไหล่เลยก็สามารถขยับได้นะครับแล้วก็มือเนี่ย มันอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงครับสังเกตไหมครับผมมือมันดูใหญ่ กว่าปกตินะครับผม ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเอาแบบจากอะไรมาครับทำให้มือมันใหญ่แบบนี้ ทำไมตัดสเกลได้แบบนี้ครับ ส่วนอาวุธครับก็ได้เป็น part เป็นเนี่ยครับ part ใส่มาให้1อันอาวุธ ตัวของอาวุธนะครับผมใส่มือยากนะครับมันจะมีชิ้นส่วนที่เกินมาตรงนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่เกินหรอกครับมันเป็นเหมือนลวดลายของด้านจับแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ฉะนั้นเราต้องทำการตัดนะครับผมถึงจะใส่อาวุธเข้าไปได้ครับ โอเคครับผมก็ ปีกก็ไม่สามารถที่จะขยับแบบ ขยับ เขาขึ้นลงอะขยับได้ครับแต่ว่า ขยับให้มันมาอยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับผม มันค่อนข้างที่จะ ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ยมันจะติด บริเวณตรงนี้ถ้าเราขยับเยอะๆนะครับมันจะหลุดออกมานะครับผมแนะนำนะครับอย่าขยับครับเพราะว่างานแบบนี้มันขยับไม่ได้นะครับผม ตามสภาพนะครับ ตามเนื้องาน โอเคก็ ตัวนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีตำหนิ ก็พูดไปแล้วข้อดีก็พูดไปแล้วจุดขยับก็พูดไปแล้ว ฉะนั้นแล้วเอาเรื่องราคาผมราคาตัวนี้อยู่ที่150กว่าบาทนี่แหละครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ150 60กว่าบาทนี่แหละครับ ก็ผมสั่งซื้อในเผื่อคนจะมาถามแล้วกันนะครับสั่งซื้อใน Shopee นะครับผมก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับอันนี้ได้มาจากทางจีนนะผมก็รอนานนิดนึง ประมาณเกือบอาทิตย์กว่าๆนะครับ ถึงจะได้แต่ว่าก็ ถือได้ว่าเร็วกว่าปกติเนี่ยปกติเนี่ยบางทีเนี่ย แต่ตอนที่ผมสั่งมาเนี่ยครับมันไม่ได้ห่อมาในกล่องนะครับคือ ถ้าใครสั่งของจีนนะครับ จะรู้กันดีนะครับปกติเนี่ยมันจะไม่มีกล่องด้านนอกมาครับ คือมันจะเอากล่องของเล่นของเราเนี่ยครับแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะไม่ห่ออะไรซะด้วยซ้ำครับอาจจะแบบว่า แค่ห่อแบบบับเบิ้ลแค่แบบ1ชั้น บางทีก็ห่อ2 ถึง 3ชั้นแต่ก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคือยังไงเนี่ย มันก็ต้องโดนกดก็ต้องโดนทับอยู่ดีครับ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเวลาเราสั่งของจากจีนเนี่ยแต่บางทีเนี่ยมันก็ห่อมาดีเนี่ยครับบางร้านเนี่ย ก็แบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับผม สำหรับร้านที่ผมสั่งมาเนี่ยก็การห่อก็ เรียกได้ว่าไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวผมไปชี้เป้าให้แล้วกันครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราKhnMeuxng TOY ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ